ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชยันต์บ้านม่วง ท่านผู้ชมที่เคารพครับมื้อนี้ อยู่หม่องเก่านะครับ มาพบพ้อกันอยู่ที่โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตะกร้า เดี๋ยวสิแพนกล้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งบรรยากาศโดยรอบ บ่าวนิพนธ์บ่อยู่นะครับ ถามช่างว่าไปซื้อของว่าซั่น เดี๋ยวสิให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งบรรยากาศ โดยรอบแล้วสิ พาท่านผู้ชม เบิ่งความคืบหน้าของ การสร้างบ้านของบ่าวนิพนธ์คำตะกร้า สายมาแดดร้อนแหน่จักหน่อยครับ ตั้งใจสิมาให้กำลังใจบ่าวนิพนธ์นะครับ ช่วงว่างเว้นจากการเมือง ว่างเว้นจากภารกิจต่างๆนะครับ มาติดตาม การสร้างบ้านของบ่าวนิพนธ์ ว่ามีความคืบหน้าฮอดไสแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ลุงบ่าวนิพนธ์ไปไสลุง
ไป ซื้อของครับ
ซื้อของบ่
ครับ
ลุงเฮ็ดคนเดียวบ่มื้อนี้
ครับ
โอ้เฮ็ดเฮ็ดหยังตอนนี้เฮ็ดหยัง
ก่อกำแพงครับ
ก่อกำแพงบ่สิเฮ็ดอิหยัง
เฮ็ดห้องน้ำ
โอ้เฮ็ดห้องน้ำก่อน
ครับ
โอ้นี่นะครับบรรยากาศ โดยรอบของ บ้านบ่าวนิพนธ์คำตะกร้านะครับลุงเฮ็ดคนเดียวครับมื้อนี้ มาคนเดียวบ่ลุงมื้อนี้
ครับ
โอ้มาคนเดียว มื้อนี้ขึ้นดั้งเรียบร้อย ถ้าบ่าวนิพนธ์มานะครับ ว่าไปซื้อของนะครับ เพิ่นสิไปซื้ออิหยังมาเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้ครับเบิ่งคอยติดตามกันนะครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นการมาให้กำลังใจ บ่าวนิพนธ์นะครับ ถือว่า เป็นการ มาเบิ่งแยงมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันในการสร้างบ้าน ย้านบ่าวนิพนธ์เฮ็ดเรือนบ่แล้วนะครับก็เลยมาให้กำลังใจ ในการสร้างบ้านนี่บ่แม่นเรื่องง่ายนะครับ เป็นเรื่องที่ ใช้ความสามารถพอสมควร แต่ว่าเป็นรูปโครงสร้างอิหยังขึ้นมาเรียบร้อยเบิดแล้วล่ะครับ เหลือแต่ มุงหลังคา มุงหลังคาต่อมาก็สิเป็นการปูพื้น ปูพื้นแอ้มฝานะครับ หลังที่สองก็คืบหน้าไปหลายเติบ ช่วงนี้คงสิเป็นการเฮ็ดห้องน้ำก่อนเพื่อ สุขภาพพลานามัย รอบ่าวนิพนธ์มานะครับ สิไปจับได้บายช่วยกันว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่มื้อนี้ มาแล้วครับบ่าวนิพนธ์ บ่าวนิพนธ์คำตะกร้ากับ บ่าวเอบ้านนามาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปอะไรมานิพนธ์ สวัสดีครับสวัสดีครับ บ่าวเอไปซื้อยัง
ไปเอาซื้ออะไรครับมาให้เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำแล้วก็ว่าสิไปเอาเหล็กพร้อม
โอ้ซื้ออะไร
ให้มันแล้วเลยมื้อนี้
เฮ็ดหยังแน่มื้อนี้
ว่าจะทำนั่นแหละครับหลังคาแต่ว่า
จันทัน
มันจะไปซื้อของกันครับ
ซื้อของก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับมื้อนี้ผมจะ พาท่านผู้ชมพาไปเบิ่งการ ซื้อของของบ่าวนิพนธ์คำตะกร้านะครับ เพราะว่าของบ่พอนะครับ เพิ่นไปซื้ออยู่บ้านม่วงบ่มีนะครับก็เลยสิไปซื้อพังโคน
กรอบนะช่างเพ่ง มันไม่ได้เป็นกรอบเลย
โอ้หัวส่งขาด
เฮ้ย ฮอด หม้องซื้อเหล็กละ
นะครับ หัวส่งขาด
แต่ก็
สไตล์เท่ได้ป่ะเอ่ย นี่นะครับสไตล์นี้นะครับว่าอย่างเงี้ยเขาเมืองเขาหน้าหรือว่าไปไส้กะ กะพายแบบนี้นะครับกับกับกับว่าอายนี่ครับตั้งแต่ไปฝึกงานอยู่ภาคกลางกะไส้ครับ
มี มีกับพายามอยู่บ่
เป็นเอกลักษณ์ของผมครับของอีสานบ้าน้เราครับ
อ๋อ โอ คัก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 
มา
ครับท่านผู้ชมครับ เราก็เดินทางมาฮอดตัวบ่อเฮาพังโคน เพื่อพาบ่าวนิพนธ์คำตะกร้ามาซื้อเหล็ก
สวัสดีครับ
นิพนธ์ทักทาย เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาซื้อเหล็กเพิ่มเติมเพิ่มของครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวครับพวก กรอบเรียน
มาซื้อเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านบ่
อัน
บ่บ่นี่
บ่บ่ครับว่าทันได้ฮอดขั้นตอนข้างในเที่ย
อ๋อ
ขั้นตอนอุปกรณ์เสริม
ต้อง บ้านก็ไม่รู้จะเสร็จหรือไม่เสร็จ
<laughs>
อุปกรณ์เสริมต่างๆครับเล็กๆน้อยๆ
ก็มี เข้ามาเนี่ย
ไอ เอ็กซ์ โอ เก้าพัน หมายถึง
มาตรฐานอุตสาหกรรมไง
ของที่บ่าวนิพนธ์ต้องการนะครับพอแล้ว
ยังพากันเร็ว
กบเฮาของโคน
หน้าต่าง
เขาเอิ้นอิหยังบ่าวนิพนธ์
ส่องแสงวะ
หน้าต่างบ่
อันนี้ เรียกว่าบานตายหน้าต่างบานตายแบบมันเปิดไม่ได้ครับ
อ๋อหน้าต่างบานตายให้มันแสงเข้า
ครับ
อืม
ยังเวียนนี่ขึ้นรัวเลย
ว่าเนี่ยคือในการให้ แล้วอันนี้มีมีมูลี่ป่ะไหม ยี่ห้อ สันขาเนี่ย
เลือกได้แล้วบ่ของนะ คือมานั่งขี่แล้ว
กำลัง
พี่พิจารณา
กำลังลองเบิ่งครับ
อ๋อ
ว่าตัวใดนั่งสบาย ต้องทำเบ้าเอขี่ดูก็มู
<laughs>
ทุกเช้าต้องทุกเช้าเลยผมเมียปุ๊บต้องเข้าห้องน้ำละอันดับแรกเที่ยเดียวจบเออบางกรณีนี่แหละแต่ว่าพื้นๆว่ะสิ่งที่มักคือมักนั่งยองครับ
โอ้
สำหรับบ่าวเอเด้
สวมหลุม
แล้วย้ำ
พระเจ้าพระเจ้าว่ามีขายแล้วมึงอะ
ย้ำเขาอยู่ตอนนั้นเนาะไปอยู่มหาสารคาม บ่าวเอนั่งเหยียบไปเลยเหยียบไปเลย
ชักชักโครกแล้วว่านั่งเยนั่งยองว่ะ
เออว่าอีนี่ดิ
โอ
อีห้ลีมันแล้วแต่คนครับอันนี้เพราะว่าอยู่บ้านมันใส่จังซี่นะมันเลยเลยเลยถนัดจังซี่นะถ้ามันอยากนะครับ
เข้ามาซื้อของโคโล
ก็ได้เลือกหลายอย่างนะครับเลือกบ่ถูก
บ่ เลือกบ่ถูก
เลือกไม่ถูก
เลือกหยังแหน่บัดนี้
ครับ
เลือกหยังแหน่
มาเอาเหล็กครับทีนี้
เหล็กหรือเหล็กเนาะ
เหลือเล็กครับเหลือเล็กคำว่าซื้อสามรายการพอครับ
อ๋อ ครับครับ
จริงๆก็ยังได้หลายรายการเนี่ยแต่ว่าทรัพยากรเรามีจำกัดเราต้องเอาอะไรที่จำเป็นก่อน
อืมโอเคโอเคถ้ารอชมตอนเอาของขึ้นรถครับท่านผู้ชมครับได้ของแล้วครับตอนนี้กำลังเอาของขึ้นรถได้ครบยังนิพนธ์ได้ครบยังครับ
ยังไม่ครบครับแต่ว่าเอาแค่นี้ก่อน
โอเคครับ <laughs>
จะให้ครบก็ไม่ครบแล้ว
จะให้ครบไม่ครบก่อน
ไม่ครบเลย
เอาแค่นี้ก่อนมัน
เอาแค่นี้ก่อนเนาะ
ไปเรื่อยๆ
ทรัพยากรเรามีจำกัดครับเราต้องเอาอะไรจำเป็นก่อน
โอเคครับ โอเคโอเคได้ของแล้วก็สิพากันเมื่อแหละครับบัดนี้
ก็สิได้บ้านแต่ละหลังเนาะ
อันนี้ก็ว่าเอง
ก็สิได้บ้านแต่ละหลังครับต้องหลายอย่างครับเปลืองพอสมควรอยู่ครับ
ครับ
คันบ่มีก็ต้องพยายามหามาให้จนมีพู้นแหล้วเนาะกว่าสิได้เนาะเฮ็ดทั้งเที่ยเฮ็ดให้มันมั่นคงแข็งแรงเลย
ครับ ครับ
แฮ่งบ่ได้ซ่อมดู๋เอาเที่ยเดียวให้อยู่ได้โดนโดนเลย
F F ครับ เอฟ ซี ก็แฮ่งย้านบ่าวนิพนธ์เฮ็ดบ้านบ่แล้วเด้บ่าวเอ
<laughs> อยู่จั่งซี้ล่ะครับอยู่ให้มันกำลังใจกันไปเรื่อยเรื่อยครับ
ครับฮอดแล้วครับบัดทีนี้ฮอดแล้วครับฮอดบ้าน
ว่า
บ่าวนิพนธ์แล้ว
ว่าตะโดดป่ะครับ
ครับ เคลียร์
เรืออันนั้นปะ
เอาของลง
เรืออะไรสร้างเพ่ง
เปลี่ยนสุดก่อนเปลี่ยนสุดก่อน สุดรอ
ตั้งของน้ำรถไปยังเขา เอาพ่อคนนี้ก็ไงว่าครับ
ชั่น
เดี๋ยวซอย
ครับ
หมวกอยู่เสวะหมวกบ่อยอยู่เสวะ
มาหอดแล้วครับ
หลายไปไหนครับ
หอดโคกหนองนาบ่าวนิพลคำตะกาแล้ว ตอนนี้กัน ตอนนี้เป็นการเอาของลงจากรถนะครับ
โอ้เมารถวะ
รับ
ลุยหรือเปล่าเอ
ว่าเป็นไรไทยตอนหัวซักหัวผม
บ่บ่ได้ไทย
กักตัวอยู่สิบสี่มื้อบ่กล้ามาหา ยันยันเบาเอ
ย่านครับ
ยันเบาเอต้องมาจากกรุงเทพ
หา
สิเอามาปล่อย
ซอยกันคนละไม้คนละมือ
อาจารย์มากรุงเทพหลายเมื่อ
มาเนี่ยนะผมมานอนอยู่ วันนี้
ใช่ไหม
ใช่ใช่ปะ ของพี่ ใช่ใช่ใช่
โอ้ฮอนท้องว่าว่าว่าอ่าน เป็นยังวะ
เอาใส่เลยจ้ะ
สวัสดีแล้ววะพูดให้แบบ เมื่อกี้ยังกดไลค์รูปอยู่เลยนึกว่าอยู่ที่ไหน
เอ้า มาแล้วเนี่ย
กดไลค์รูปอยู่เลยเมื่อกี้นะ เอาซ้อมร้องเพลงยังเอล ซ้อมไป
ตั้งคนที่ใช่ยังไงอยู่นี่เหรอ
นี่เพิ่งมาถึงกันเหรอ สวัสดีค่ะ
แต่ว่าเขาจะเอาไปเงาไปเยอะมา
พี่พลมาไหนตัวนี้
ไม่ได้ขนาด ตั้งไว้ตรงนั้นเหรอครับ แน่นหมดทำไง เอ้ยพี่แขกเบิ้งรอบยังรอบอ่ะรอบข้างหน้า
ตัวอย่างตัวอย่าง พี่แขกวันผู้เบา วันผู้เบาหน่อย
เขาเรียกอะไรกันฮะ
เด็กนิ้วครึ่งครับ
บอย เล็กของเล็กนะ เป็นเหล็กกันสนิมหรอ
ครับกันมาไหน
อ๋อกันมาไหน กันวันไหนนะ
ใส่หน้าต่างเป็นว่าใส่ของน้ำเป็นว่า นี่แหละ อ้าวจะไปใส่สายสัตว์ซื้อมาไหม
ไม่ได้มาเนี่ย
โอ้ ผู้ไทยดำ ทรงผมใหม่บ่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าจะใส่หน้าต่างทั้งพี่ทั้งนี้สิว่าใส่
อ่ะสวัสดีครับ โอ้ยรอเลยมากบัดนี้
สวัสดีครับอ๋อนึกว่าใคร ไม่มาเมื่อไหร่เนี่ย
ตัดผมใหม่รอเลย
มาจากไหนเนี่ย ฮะ รอแล้ว
เขาจะมัดลวดว่าเอเอาเอาครีมบ่
นี่ป่ะครับ
เดี๋ยวเอาครีมให้
เอากระยาฟ้าวกอไหมหรอสัน
บอกว่าเขาให้จัดการกันนะครับ
ผู้ไทยดำมาในใส่มือนี่
ไม่เป็นไรครับ
มาในใส่เนี่ย
ไม่เป็นไรครับปลาชาติเดี๋ยวผมขนครับไม่เยอะก็ได้ มันมีน้ำมันนะครับ
เดี๋ยวซอยเป็นกำลังใจได้เปล่าเอกครับตอนนี้พ้นเด้อ
ครับครับ
ได้ได้ได้ครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง
เออ
เบาเอกกับเบานิพนธ์กำลังขนเหล็กลงจากรถ ด้วยกำลังพลังช้างสาร
โอ้มันคือดึงกันลงเสีย
ทั้งหมดมีกี่เส้นบ่าวนิพนธ์
สี่สิบแล้วครับ
สี่สิบเส้น
ยังไม่ได้นับเลย แปด แปด
เพื่อให้ดำตัดสายร้านผมตัดอันผมร้านไหน ตัดผมร้านไหน
โอ้ร้านประจำร้านร้านเก่า
บ่
โอ้ย โอ้ยท้องปุ๊บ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 แล้ว สงสัยกินกระปุกกระปุกสงสัยกินซุกวะ กินเดียวมันไม่มีปัญหายังวะ กินซุกนี่เจอปัญหาเลย
ไปไหนลูก ไปฉี่เหรอ เลือกเอาเลย ไปเลยเลือกตรงเลยตรงไหน
ขอนำเลยเด้อ
ครับครับครับ
พี่น้องครับหลังจากที่พี่น้องก็ได้ติดตามตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเขาเดินทางไปซื้ออุปกรณ์นะครับ มาสั่งบ้านในฝัน
เมื่อนี้เขาได้จากรายการว่าเองมื่อนี้
ที่โคกของน้า
เมื่อนี้เขาเขาได้รายการ
บอลนิพนธ์คำตะกา ได้ยังไงวะ
ได้ได้พัดลมดูดอากาศ ได้ประตูห้องน้ำ
ครับ
ได้ส้วมซ้ำนั่นแหละครับ
ครับ
หลักๆเพราะว่าเขาเอาของจำเป็นซะก่อน
แมน
เนาะเพราะว่า
โอ้ประตูตัวนี้ประตูห้องน้ำ
เฮ้ยขันซื้อมาหลาย บ่มีงบประมาณ
เฮ้ยประตูห้องน้ำหมดนี่น่ะ
ทรัพยากรมันเราต้องใช้ทรัพยากรอย่างทรัพยากรจำกัด
<laughs>
ครับครับครับ
เพราะเอาแต่จำเป็นซะก่อนครับ
ครับ
ตอนนี้
ขยับไปสั่งนะ
หลังจากที่เขาลงของเนาะสงสัยมื้อนี้มันก็ค่ำเนาะเขาก็สิบ่ได้สานงานต่อนะครับก็สิ
ครับ สิลุยอยู่สิลุยอยู่แต่สิตัดเล็กอยู่
ลุยลุยจากเล็กจากน้อยตัดเหล็กครับพี่น้องครับ
แต่ว่าสิเป็นกรรมกรซอยเพิ่นมื้อนี่ซอยเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำให้ไปแล้วซะก่อนเพราะว่าญาติผู้ให้ดำเพิ่นนั่น
อ่า ครับ
เจ็บท้องนะเพื่อดำเจ็บท้องแล้วสิพวกหามองพ้นทุกข์ยาก
อ๋อ ขี่เลยได้ เออ
แล้วจะเฮ็ดอันนี้ให้ผู้ให้ดำก่อน
บ่ได้มี skill คือเพื่อนเนาะเอาแบกเสียมถือน้ำ
อ่ะ เฮ้ยแถวนี้ผมใส่ปุ๋ยให้เพิ่นเลย
เข้าป่า
เอาซะแล้วนะครับ พี่น้องจังตามติดเบิ้งนะครับคลิปต่อไปนะครับ
ครับ
ในการอัปเดตบ้านในฝันโคกหนองนาของบ่าวนิพนธ์คำตะกาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับช่องชยันต์บ้านม่วง
ครับ ครับ
จบครับ
บ่าวนิพนธ์คำตะกาผู้ไทยดำแอดเวนเจอร์ทีมงานบ้านนาครับ
ครับ
อ่ะจบจบ
ครับขอกล่าวคำ
สวัสดีครับสวัสดี
เท่านี้แหละครับจบแล้ว
ว่าสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ เจอกันคลิปหน้าครับ